ตั้งให้มันอยู่ประมาณนั้นเลย
เอาเลย อืม
โอ้ยเนาะ ตากล้องนี่เดี๋ยวกูไล่ออกละ กูไล่ตากล้องออกละ บ่ได้เรื่องอีพี่น้องว้ายหมด หมดเลยค่ะ หมุนขึ้นอีกได้ปะ มันจะ <laughs> ส่องข้างล่าง ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะนะ โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ทุกคนสัญญาณดีไหม หนึ่งสองสามสี่ วันนี้เรามาพักข้างทางนะทุกคนค่ะ บรรยากาศ <laughs> เราจะไล่ตากล้องออกละเดี๋ยวจะหาตากล้องใหม่ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้เรื่องเลย สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ อะไรเนาะ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะ กำลังเข้าอยู่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ วันนี้เราอยู่จังหวัดแพร่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาอยู่จังหวัดแพร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่เรามาอยู่จังหวัดแพร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นและเจ็บคอหวัดอะไรนะ อะไรอะหวัดไม่ดีเอาหวัดไม่ดี <laughs> หวัดไม่ดี คุยนอกบ้าน เอ้ยคุยนอกบ้านตลอดเลย สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ วันนี้เรามาส่งของที่จังหวัดแพร่ทุกคน แวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เวลามันมีเราก็มาแวะแป๊บหนึ่ง สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ อะไรอะ พี่อู๋นี่มาเร็วเนาะ พี่อู๋ขา โอ้ <laughs> พี่อู๋ขา พี่อู๋เป็นไงบ้างพี่อู๋สบายดีไหมพี่อู๋ก็ขาสิ
น้องน้อง ทำอะไรอ่ะ
กินข้าวอยู่ค่ะ
อ้าวเหรอ
เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็มองกัน เออ เขาก็คงจะงงว่ามาทำอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงเด้อ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เอ้ามันทำไมเป็นเงี้ย เรากดผิดทุกคนเลย โอเค อุ้ย เห็นเลย เห็นเลย ยายเขางงอ่ะ เขางงว่าเรามาทำอะไรที่นี่ มีตามองไม่ได้ มองได้ มองได้ พี่อูมองได้ พี่อูวันนี้หนูสวยไหม <laughs> พี่อูขาวันนี้หนูสวยไหมอ่ะ <laughs> สวยไหมถามจริง เดี๋ยวแฟนคลับหายหมดอะไปดู ทักทายค่ะ คุณศักศักเลยศักกลิน ทักทายทุกคนเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยค่ะ รับชมจากเตียงนอน ฝนตกไหมคะ <laughs> เดี๋ยวจะเขินนะถอนหญ้าออกเป็นกองละ อะไรสวยที่สุด อุ๊ยเขิน <laughs> พี่บาแล้วประเทศเนี่ย หยอกไม่หยอกด้วย ชมไม่จากใจนะเราอะ พี่อู๋ว่าเป็นคาสโนวา <laughs> ยมโลก <laughs> ยมโลกเลยครับ เหรอ พี่โม อ่านนี้จบจบแล้ว ธนทร สวัสดีค่ะ พี่ธนทร พี่ธนทรหนูสวยไหม <laughs> มาแบบไหนเนาะ เห็นไหมพี่ธนทรบอกสวย ไม่สวยหรอกแค่น่ารัก พี่ทำอะไรอยู่ครับ พี่อยู่กลางทุ่งนา เอ่ยอยู่กลางทุ่งนาบักลา สิมาหาเอ่ยดิ ผมอูลูกหยี <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงกบไหม ผมอูลูกหยีครับ รักได้บอ รักได้ค่ะ รักได้ รักได้นะทุกคน รักหนูได้นะ ผมอูลูกหยีเหรอ พี่อูทำ พี่อูวันนี้ได้ทำงานไหม ทำอยู่แล้วเนาะ ได้นะ ได้ค่ะ ได้ จะอีหยังดอกเนาะข่อย ทุกคนวันนี้เราอยู่น่านนะคะ อากาศที่น่านบรรยากาศดีมากเลย เพราะว่าฝนตก ทำทุกวัน แต่ทำไมพี่ถึงมีเวลามาดูไลฟ์อ่ะ ก็ต้องมีสิเนาะ พี่นี่มาพี่จ้องดูตลอดเลยเหรอพี่อู หนูไลฟ์ปุ๊บนี่พี่ต้องรีบมาเลยใช่ไหมอะ ทักทายค่ะคุณข่าวมีชัย อะไรเนาะ น่านตัวอะไร ไหนอะตัวอะไรอะ ทำไมเวลาเรานั่งเรานั่งไม่ค่อยนิ่งเลย อยากจะลุกกระโดดอะ เออ แปลกมากนั่งนิ่งไม่เป็น แล้วยิ่งมานั่งอย่างเงี้ยดูดิ โอ้ย เงือดไหล สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ ได้ยินเสียงอึ่ง มีแต่เขียด เขียดอยู่กลางทุ่งนาเต็มเลยเนี่ย เห็นหมีไหม <laughs> ไม่มีหมี <laughs> ไม่ใช่ไม่ออกหรอกหมี <laughs> หมีไม่ออก อยู่น่านตัวคนเดียวอะไร อยู่น่านน่านตัวอะไร ทักทายทุกคนนะคะ นั่นตัวอะไร ทุกคนจะพาเดินดีกว่า คอยขี้คานนั่งเลยแหละ ปะ มันน่าจะมีเก้าอี้นั่งดีๆหน่อย โอ้ย อ๋อ นั่นตัวอะไร อันนี้ทุกคน ทุกคนว่าอันนี้ตัวอะไร เนี่ย อันนี้ตัวอะไรอ่ะ พี่อู๋นี่ตัวอะไร เดี๋ยวถามกัน มันมาอยู่ใต้ขาได้ไงวะ เนี่ยตัวอะไรอ่ะ ทุกคนว่าตัวอะไร ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ ปูที่ไหนดูให้มันดีๆ นั่นโบแมนปูเลยไอ อันนี้เขาเรียก ตัวทาก บ๊ายบายนะคะ พี่อูเดี๋ยวมาใหม่เด้อ เดี๋ยวพี่อูบอกไปส่องช่องอื่นก่อน ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศ ที่จังหวัดแพร่ เนี่ยมันไม่มีที่นั่งแล้วก็ไม่อยากไลฟ์แล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ปูดอง ไม่ใช่ปูดอง มันไม่ใช่ปูดอง มันเป็นปูเปรี้ยว ทำไมมันมืดจังวะ หรือโทรศัพท์มันมืดวะเนี่ย มันไม่มีที่นั่งอ่ะ อยากได้เก้าอี้อ่ะทำไงอ่ะ ไม่ได้มันปวดขา <laughs> มานี่เร็ว มานี่เร็ว พี่ประชาทักทายค่ะ ทักทายทุกคนเลยนะคะ มันนั่งไม่ได้ มัน ไปนั่งบนนู้นได้ไหมอ่ะ
เขานั่งฝังไว้นี่นะเนี่ย โอ้อ๋ออ๋อเดี๋ยวย้าย
ทุกคนเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นเราเจอกันใหม่ เพราะว่าอากาศที่นี่มันร้อนมาก เริ่มร้อนละ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย